สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบพ้อกับช่องบ่าวช้างร้อยเอ็ดพากินพาเที่ยวอีกเช่นเคยเนาะครับผม อ่ามื้อนี้ บ่าวช้างพาพี่น้องมา เที่ยวชมมันบ่องเบิ้งบั้งไฟพญานาคนะครับ นี่ครับก่อนเดี๋ยวนี้มันใกล้ออกพรรษาแล้ว บ่าวช้างก็มีโอกาสได้ ผ่านมาทางนี้ก็สิพาพี่น้อง ท่านผู้ชมมาเบิ้งหม่องบั้งไฟพญานาคครับ ที่นี่แหละครับผม ตำบลเทศบาลตำบลโพนพิสัยหม่องนี้นะครับ สะดวกสบายด้วยครับผม หม่องนี้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไอ้ถนนกว้างขวาง เฮ็ดหม่องให้คนมาเที่ยว เนี่ยครับ ริมแม่น้ำโขง อ่าฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งประเทศลาวนะครับผม อ่าจุดนี้ก็คือ หม่องเบิ่งบั้งไฟ คนหลายที่สุดนะครับยอดนิยมเลยครับนี่ คือ บนโพนพิสัยหม่องนี้นะครับ ลานกว้างนะครับย่ำแถวนี้ ทางพุ่นนะครับเดี๋ยวภาพบาสร้างภาพพี่น้องท่านผู้ชมยางไปทางพุ่น แล้วก็นี่คือวัดไทยนะครับนี่ วัดไทยเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบิ้ง มองนี่ก็อยู่ติดกับวัดไทยแหละครับมองเบิ้งบั้งไฟพญานาค นี่ครับ นี่คือแม่น้ำโขงตอนนี้แม่น้ำโขงขึ้นนะครับนี่ แล้วก็ฟังหุ่นเป็นประเทศลาวโมโหว่าเมืองอย่าง ทางยางลงไป ขี่เรือหาปลา นี่ครับ น้ำไหลแห้งครับ เป็นตาย่าน นี่ครับเดินนี่คนย่ำนาเทศกาลนี่คนเต็มเลยนะครับ มานั่งถ่าเบิ้งเมืองไฟพญานาคมา เราสร้างภาพไป ทางพี่ครับวัดไทยครับ อ่าน้ำมันแรงก็ มีตลาดนัดด้วยครับแถวนี้ แต่ว่า ช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้กำลังสิเรื่องลงตั้งตลาด เดี๋ยวพายางไปเบิ้งครับ
ตัวหน้าตัวหลังสองตัวสามตัวตัวที่ห้า ตัวที่ห้าไม่เอามันได้หน่อยเลย เอาเรามาที่สาม
สวยงามเลยครับพี่น้อง
เอาเอาเรามาที่สอง
นี่คือวัดไทยนะครับนี่ เดี๋ยว
แล้วสองตัวอีก
ออกพาพี่น้องไปทำบุญก่อน
แค่นั้นพอ ที่จะได้เงินสามหมื่น
โอ้ครับตลาดนัดกำลังจะมาลง
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้ว
ครับผม
เอามีย่ำไหน
ย่ำเท่าครับ
โอ้นึกว่ามีย่ำแรง
มีวันเสาร์กับวัน อังคาร
ตลาดนัด
ครับ
เอาย่ำแรงบ่มีบ่ครับเดี๋ยวนี้
ยังแมลงไม่มี
เอา โอ้ผมกับวานมียังหมดแรง
มีมีนู่นคนเดินเดี๋ยวจะมีตรงนู้นนะตรงตรงศาลาหลังนั้นนะ
อยู่ใส่ เลยไปหันเต
สี่โมงครับนั่นตรงศาลานั่นเห็นแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาสิเริ่มมาแล้วดิเนาะคือ
ครับสี่โมงเริ่มจะมา
มีถุงมือป่ะ
มีทุกมื้อเลย
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
แบบก็ซื้อกินอะไรกินแล้วก็นั่งตรงนั้นแล้วก็ดู
เออ ครับ
โขงน้ำโขง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มวิหารมหา นาคราช นี่ครับข้างในนี่เป็นถ้ำ หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ โอ้อันนี้ตลาดนัดโมแมนพี่น้อง พระเจ้าเลือกแล้วว่าสั่น นี่แต่ยังหมดเศร้า อันนี้เขาเข้าไปได้ป่ะครับเนี่ย
ได้ครับได้อันนั้นลอดเข้าปากลอดปากแล้วก็เดินมาทางนี้
โอ้ออกออกที่ดิ
เดินมาทางนี้เข้าไปข้างในถ่ายรูปได้ครับถอดรองเท้าแล้วเดินมา
เข้าไปหัน
บ้าตอนนั้นไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นมันไหว้พระไงลอด
อ๋อใช้ทางเข้านี่
มันมี มันมีปากไง เห็นป่ะมีปากอันนั้นเดินไม่ได้แต่ทางนี้เดินได้นี่เดินขึ้นไปนี่ไปนี่นี่แล้วไปออกนั่น
โอ้เข้าทางนี้
ครับเนี่ยขึ้นไปข้างบน
ทางนี้คือไหว้พระเฉยๆมาไปไหว้พระก่อน
ครับ ไม่งั้นก็ไปนี่ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาไหว้ก็ได้
เอาครับครับไป
เนี่ยถอดรองเท้าเลยแล้วก็เดินไปเนี่ย
ครับผม
ถ่ายรูปได้ถอดรองเท้า
อ่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านผู้ชมเข้าไปในถ้ำครับ อ๋อเข้ามาก่อนยังมาไหว้
ไปไม่ต้องรีบออกไปเดินไปเรื่อยๆรักรูปไหนก็เดินถ่ายเลยถอดรองเท้าออกครับ
<laughs> อ่ะ พาพี่น้องเข้าไปใน ในถ้ำพญานาคนะครับนี่คือพญานาค นะครับ เข้าไปเบิ้งข้างในครับว่ามีอย่างเป็นตะเบิ้ง สาธุ อนุญาตเด้อ เข้ามาเลยครับตรงเด็กหมอกเข้ามาครับตำครับ นี่คืออยู่ในท้องพญานาคนะครับ มาเบิ้งครับว่ามีอย่าง โอ้สวยงามมากครับ พ่อพญาศรีสุโธ โอ้นี่พ่อพญาศรีสุโธ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ในท้อง พ่อพญาสุวรรณนาค สวยงามบ่พี่น้อง นี่พระประจำวันเกิดนะครับเนาะ สายมือเขา พระศุกร์
ปู่พญาศรีสุโธ
กับปริศนาของพญานาคใต้ลำน้ำโขง
หนอง
โอ้นี่ครับพระศุกร์
อันนี้คือพ่อปู่พญานาค อันนี้เป็นในถ้ำ พญานาค
ในท้องพญานาค มันอยู่ในท้องพญานาค
อันนี้พ่อปู่
อันนี้พระศุกร์
นาคราช
หลวงพ่อพระศุกร์เป็นพระพุทธรูปในจำนวนพระพุทธรูป สำคัญสามองค์
อันนี้คืออยู่ในถ้ำนะคะถ้ำพญานาค
นี่ครับหลวงพ่อพระศุกร์ นี่ พุทธนินจินดาเพิ่น เป็นพี่น้องสมบัติพญานาคครับ หลวงพ่อพระเสี่ยงโอ้ กา กานาคราช เหล็กไหลนาคราชนี่ครับเหล็กไหล นี่ครับนี่เด้อเหล็กไหลนาคราช ของแท้นะครับนี่ของแท้ นะครับเมืองสมบัติของพญานาคครับ เดี๋ยวเขาไปเรื่อยๆครับพระอุปคุตมหาเถระ อันนี้เป็นแก้วพญานาคครับ สาธุ นี่คือแก้วพญานาคนะครับ แก้วมณีนาคราช หรือลูกแก้วพญานาคครับ ขึ้นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดนะครับเด้อพญานาคสิ มีปล่อยบั้งไฟขึ้นอยู่นี่แหละครับหลายที่สุดก็คืออยู่ โพนพิสัยหม่องนี่แหละครับ อันนี้คือ สองทำสมบัติเพิ่นนะครับนี่นี่จะสมบัติพญานาคนะครับ
อันนี้เหล็กไหลพญานาค
นี่ครับสมบัติเพิ่นนะครับ งามครับ ห้องสมห้องสมบัติท่องพัฒนาการ ของ ของพญานาคเนาะครับ เจดีย์ทองอหย่างเงินทองก็อยู่ในนี้หมดครับ ครับ นี่นะครับสมบัติ สมบัติเป็นหลายหลาย นี่ครับ เอาออกไปบ่ได้นะครับนี่เป็นสมบัติของเพิ่นครับ มาเที่ยวชมมา ชมความงามได้ครับ นี่ครับคือสมบัติของเพิ่นนะครับ อันนี้คือส่วนหน่อยนะครับมันมีอีกครับ นี่ครับ ยังอยู่ในท้องพญานาคอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับ นะครับไปต่อครับ ห้องบุรพาจารย์รถ ครับ หลวงพ่อต่างๆนะครับผม ร่วมห้อง ครูบาอาจารย์ อาทิตย์นาคราชประสันเนี่ยครับ อู้ครับเงาผีนะครับในท้องในท้องเพิ่นนะครับท้องนาคนะครับ ไปครับ ทางเงาโอเคนะครับ นี่ครับ หินเสี่ยงทายโชคลาภการงานว่าซั่น แนวใดน้อครับ ตำนานพื้นบ้านพญานาค อันนี้ส่วนหางเพิ่นนะครับนี่มาฮอดหางเพิ่นแล้ว ครับวนขึ้นไปพุ่นครับ แล้วก็ขึ้นไปบ่ได้ครับ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโศกโรคหมดโรคภัยด้วยขายร่ำรวย ใช่สาธุสาธุนะครับออกมาข้างนอกแล้ว นี่ครับ ไหว้พระ ไหว้พระนะครับ ครับพี่น้องไหว้พระ เบื้องหมองนี้ครับ นี่แหละครับผม แหล่งท่องเที่ยวของโพนพิสัยนะครับ ของเบื้องบั้งไฟพญานาคครับ นี่ครับ อยู่ใต้ฐานพระใหญ่นะครับ งามนะครับ ที่ พาท่านพี่น้องท่านผู้ชมลอดลอดใต้นี่นะครับนี่ ทางขึ้นนี่ครับเป็นท้องพญานาคนะครับ นี่ครับ พญานาค ตรงนี้แหละครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับยางเข้าไปนี่นี่ เป็นลอด ลอดอุโมงค์ลงไปนี่นะครับลอดท้องมันนี่ ยาวไปพอพุ่นนะ นี่แหละครับผมคืออยู่ริมท่าแม่น้ำโขงครับตอนนี้ มองเที่ยว เพิ่งบั้งไฟพญานาคเลยครับ เด้อครับฟังเล่า มื้อนี้เพิ่นมีตลาดนัดครับแต่ว่าเพิ่นเลิกแล้ว ผมนึกว่ามียามมื้อแลง เดินนี่คือเดินตลาดนัดนะครับ มียามมื้อเช้า น้ำไหลแห้งนะครับ น้ำขึ้นพร้อมน้ำไหล ใกล้ออกพรรษาแล้วน้ำไหลขึ้นครับ น้ำเป็นสีแดงนะครับตอนนี้ น้ำโขงจะเป็นสีแดง เดี๋ยวบ่าวช้างสิพามา เบิ่ง นาค เจ็ดหัวนะครับ พญานาคเจ็ดหัว นี่ครับ พญานาคเจ็ดหัว ตั้งแต่งานนี่เนี่ยครับ เดี๋ยวมาแต่ฟังเล่านี่เห็น งามเลยครับ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ตัวว่าเง่านะครับตัวสันๆ นี่ครับมองเบิ้งบั้งไฟพญานาคอยู่ หนองคายก็มีอยู่สี่ห้าหม่องเนาะครับเนาะ ไอ้สะดวกหม่องใด ใกล้หม่องใดก็ไปเบิ้งหม่องหันได้นะครับ อันนี้บ่าวช้างพาพี่น้องมา โพนวิสัยเนาะครับ เจ็ดจุดนะครับหม่องเบิ้งไฟพญานาคเจ็ดจุด เจ็ดหม่อง แดดฮ้อน ไปครับไปต่ออีกครับ พาไปเบิ่งอีกหม่องครับ ถ้ำพญานาค หรือถ้ำเมืองบาดาลจำลองนี่นะครับ ตั้งอยู่ วัดไทยนะครับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ เนี่ยครับตำนานเล่าขานกันว่า เมือง เป็นเมืองหลวงของพญานาคนะครับโลกบาดาล อยู่แม่น้ำโขงนี่ครับเชื่อกันว่า ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงหน้าวัดไทยนี่นะครับ นี่ครับเป็นถ้ำ เป็นว่าถ้ำของเพิ่นอยู่ในแม่น้ำโขงนี่นะครับ อันนี้คือ เพิ่นเฮ็ดจำลองขึ้นมาครับนี่ว่า ถ้ำเพิ่นนี่อยู่หน้าวัดไทยแห่งนี้นะครับ พี่น้องก็ ออกพรรษานี่ก็มาเที่ยวชมกันได้เด้อ ครับผม ตอนนี้บ่าวช้างพามาต่อที่วัด หลวง วัดหลวงพ่อใสนะครับ บางท่านบางคนก็ อาจจะได้มากันแล้วนะครับเนาะ แต่ก็มีอีกคือกันล่ะครับบางท่านบางคนก็ทั้งบ่ทันได้มาเดี๋ยว บ่าวช้างสิพากันพาพี่น้องท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับว่า มีหยังเป็นตาไหว้มีหยังเป็นตาสักการะบูชานะครับ เป็นหยังนักท่องเที่ยวจัง พากันมาหลายเนาะครับนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่ สักการะบูชาของ พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายแล้วก็ใกล้เคียงเนาะครับ อ่าเดี๋ยวบ่าวช้างจะพาพี่น้องท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะตามบ่าวช้างมาครับ นี่ครับ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อ วัดโพไซเนาะครับนี่ชื่อวัด ชื่อวัดโพไซ หลวงพ่อพระไสยวัดโพไซนะครับจังหวัดหนองคายครับ เป็นพระพุทธรูป สำคัญคู่บ้านคู่เมือง ประดิษฐานอยู่วัดโพไซเนาะครับ ซึ่งเป็นวัดอารามหลวง ตั้งอยู่เขตเทศบาลหนองคายเนี่ยครับผม ห่างจากตัวเมืองมาประมาณสองกิโลครับ ครับ นักท่องเที่ยวก็มีอยู่นะครับช่วงนี้ อ่ามื้อนี้บ่แม่นมื้อวันหยุดนะครับ ถ้าเป็นมื้อวันหยุดเทศกาลนี่คนที่แน่นนะครับ อันนี้มือเป็นวันธรรมดาครับ นี่คือหม่องประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยเนาะครับ พี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ โอ้นะครับหม่องจอดรถข้างนอกแล้วก็ย่างเข้ามา ย่างเข้ามานี่ก็ มาไหว้พระอยู่จุดนี้กันครับ ไหว้พระเสี่ยงเซียมซี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือจุดไหว้พระก่อนที่ขึ้นไป หาหลวงพ่อพระไสยเนาะครับ อ่ะพี่น้องขึ้นไปข้างบนครับ อันดับแรกคือถอดรองเท้ากันเนาะครับ
นางงามนางงามนางงาม
นี่ครับคือพระอุโบสถ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระไสยเนาะครับ กลาง สวยงามนะครับ สาธุ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มา กราบไหว้สักการะบูชาอยู่เรื่อยๆนะครับ เคยได้มากค่ะผ่านมาทางนี้ก็มา ไป ขอพรจากเพิ่นเด้อ ก่อสร้างก็ขอ พรจากเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็เป็น ที่ กราบไหว้สักการะบูชาเนี่ยซื่อๆครับมันขอพรขอโชคขอลาภจากเพิ่น ครอบครัวอยู่ดีมีแรงครับ พระอุโบสถก็ประมาณนี้นะครับการตกแต่ง เขียนฝาผนัง ต่างๆลวด ลายงามวิจิตรอลังการนะครับ ประวัติของพระพุทธเจ้า ต่างๆเนาะครับที่คำฝาผนัง อันนี้คือ แสดง พุทธประวัติของหลวงพ่อพระไสยเนาะครับเนาะ ว่า เป็นไปมาจังไดเนาะครับ นี่ครับ เขียนเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับประวัติ อ่าเพิ่นพระพระไสยนี่ลอยน้ำมานะครับนี่ ถูก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทน์นะครับได้แข็งคอขึ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ปราบเมืองเวียงจันทน์นะครับนำโดย สมเด็จพระบรมมหาจักรพลเอี่ยว มาปราบเมืองเวียงจันทน์จนสงบ จึงจึงคิดอัญเชิญพระสุขพระเสริมพระใสมาฟังไทยนะครับ คณะ นำพายเรือนำมานะครับ นั้นพระสุขพระเสริมพระใสถูกถูกซ่อนอยู่ บริเวณภูเขาควายนะครับซึ่ง ชาวเมืองนำไปซ่อนไว้ข้างนั้น เวียงจันทน์ เกิดฉุกเฉิน ขบวนอัญเชิญพระใช้วิธีล่องแพมาครับ ขณะถึงล่อง ลำน้ำ กลางแม่น้ำนะครับได้เกิดพายุพัดโหมกระหน่ำ แผ่นของ พระสุข ได้หายแพจมไปในน้ำนะครับ บริเวณนั้นจึง มีขนานนามว่าเอิ่นว่า เวิ้น เวิ้นแผ่นนะครับ จนบัดนี้นะครับอยู่ อยู่แม่น้ำ ขบวน ล่องต่อมาจนพ้น บริเวณน้ำนะครับพระ พระสุข แหกแพจมแม่น้ำโขงนะครับ พันท้องฟ้าเพิ่นว่าสงบอยู่กับเกิด มีเมฆครึ้มฝนตกมาครับผม ขบวนจนฮอด มาฮอดหนองคายนะครับเพิ่นอัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้วัดโพธิ์ไชยแห่งนี้เนาะครับผม นี่ครับคือเพิ่นแสดง ประวัติของ หลวงพ่อหลวงพ่อพระไสยนะครับอยู่ฝาผนังนะครับ ท่านผู้ชม พี่น้องท่านผู้ชมมากอ่ะเข้ามาเบิ่งได้นะครับเด้องามครับงาม ประวัติต่างๆเพิ่นเขียนไว้ในนี่ครับ นะครับแต่สมัย สร้างเมืองผมมากครับ นี่ครับผม นักท่องเที่ยวก็มาก กราบไหว้เพิ่นอยู่เรื่อยๆนะครับ บ่
ลงไปข้างล่าง พี่ต้องลงไปข้างล่าง
บ่อังนะครับ บ่แออัด สำหรับคลิป เที่ยววัดนี่ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อครับที่ติดตาม อย่าเฝ้าเบื่อ ช่องบ่าวช้างนะครับมาพาไปตะวัด ช่วงนี้เขาพรรษาบ่าวช้างก็ดี พาไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้นะครับเด้อ ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ